สวัสดีครับผมรายการพระเครื่องยอดนิยมนะครับพระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับมาใหม่ๆนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับคลิปนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจรายการไหนติดต่อกันเข้ามานะครับโอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ มีพระเก่าๆนะครับมานำเสนอให้กับทุกท่านนะครับชื่นชอบรายการไหนติดต่อเข้ามาช่องทางนี้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์นี้นะครับแอดไลน์เสร็จเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับหลากหลายรายการนะครับคลิปนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับ พระเก่าๆสวยๆยอดนิยมนะครับทั้งพระกุพระเกจิ เนื้อโลหะพระเนื้อผงเหรียญนะครับ สวยๆทั้งนั้นนะครับ รายการแรกเป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับอายุร้อยกว่าปีนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะครับจุ่มลักเก่าโบราณครับ สุดยอดหายากนะครับ สร้างให้เฉพาะบุคคลสำคัญนะครับสมัยเก่านะครับ พระบูชาหลวงพ่อเงิน สวยๆเดิมๆและหายากครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับ เกจิยุคโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ สวยงามมากนะครับเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับ น้ำหนักเบานะครับหน้าตักก็ประมาณ หนึ่งนิ้วเศษๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ หายากมากๆนะครับ ต่อกันด้วยหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับปีศูนย์ห้ารุ่นเบตงนะครับ ผิวสวยเดิมนะครับหลวงปู่ทวดหล่อโบราณเก่าเนื้อนวะโลหะ เบตงนะครับยะลานะครับปีศูนย์ห้าครับ ตอกเลขอาราบิกใต้ฐานนะครับ ผิวสวยงามมากๆครับ ตามซอกนะครับผิวพระเหมือนเปลือกส้มนะครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งเดิมๆนะครับ หลวงปู่ทวดเบตงปีศูนย์ห้าตอกเลข สองศูนย์เจ็ดครับเลขอาราบิกนะครับ คมชัดนะครับ หลวงปู่ทวดยอดนิยมนะครับรุ่นเบตง ผิวสวยเดิมนะครับท่านใดที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตานะครับหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับ ซึ่งเป็นเกจิยุคโบราณมนุษย์เหนือโลกนะครับ อายุสองร้อยกว่าปีนะครับ เป็นพิมพ์ปั้นลอยองค์ พิมพ์ยืนพระปิดตาเก่า ลงรักปิดทองเก่านะครับสุดยอดหายากนะครับ หลวงปู่เทพโลกอุดรครับ <coughs> เป็นสุดยอดเกจิเก่าโบราณนะครับ มนุษย์เหนือโลกนะครับ พุทธคุณโชคโชนนะครับ พระปิดตาพิมพ์ยืนเนื้อผงคุกลักน้ำหนักเบานะครับ สวยงามตามนี้นะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามานะครับ สุดยอดหายากครับ อายุสองร้อยกว่าปีนะครับ ลักและทองโบราณครับ ต่อไปก็เป็นพระกุเก่านะครับ ต้นรัตนโกสินทร์นะครับ พระกุวัดสามปื้ม พิมพ์สามเหลี่ยม ฐานสูงนะครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เป็นพระเนื้อผงเก่ายอดนิยมนะครับ กุวัดสามปื้ม กรุงเทพมหานครนะครับ สร้างมาตั้งแต่ยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นครับ ลงชาติลงทองเก่านะครับ มีพระทิพย์หน้าฐานครับ พระวัดสามปื้มครับ สภาพยังสวยนะครับ งดงามนะครับ เก่าๆสวยๆบ้านๆ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อผงนะครับ จันลอยครับ ผงพายกุมารนะครับ ประมาณปีหนึ่งแปดครับ สุดยอดเกจิเก่าแห่งภาคตะวันออกนะครับ จังหวัดระยองครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ พระลอยปิดทองเก่านะครับ ที่ระลึกในงานวางศิลาฤกษ์นะครับ ศาลาการประเรียนวัดละหารไร่ครับ หลวงปู่ทิมสร้างและปลุกเสกนะครับ พิธีใหญ่ สวยเดิมนะครับ พระผงจันลอยนะครับ องค์ใหญ่ๆอยู่ในกรอบเก่าเดิมๆครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ สวยสมบูรณ์มากครับ นานๆมาทีนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ พระเครื่องยอดนิยมนะครับ บ้านๆเก่าๆสวยๆและยอดนิยมนะครับ หลวงปู่ทิมครับ อิสริโกนะครับ สวยงามมากครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปูหนังนะครับ เกจิเก่าชื่อดังจังหวัดสุพรรณบุรีครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย เป็นเนื้อชิ้นตะกั่วเก่านะครับ ปุหนังหล่อตันหนานะครับ แล้วก็มีเจาะนะครับ เจาะคลองชัยสมัยเก่าครับ เป็นเนื้อชิ้นตะกั่วนะครับ เริ่มขึ้นสนิมแดงครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ พระปุหนังสายเหนียวครับ หลวงพ่อเนียมวัดน้อย สุดยอดเกจิยุคโบราณนะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อสวยๆเก่าๆนะครับ เป็นเนื้อชินตะกั่วโบราณครับ เริ่มออกสนิมแดงนะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ ความเก่านะครับ พระปุหนังครับ หลวงพ่อเนียมแห่งเมืองสุพรรณนะครับ ต่อกันด้วยเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ครับ จังหวัดปัตตานีนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เก่าและโบราณครับ ยังสวยนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ เอ ปีศูนย์ห้าครับ ตอกโค้ดเฉลิมพลด้านหลังนะครับ คาบเก่าสวยงามมากครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีครับ ต่อโค้ชเฉลิมพลนะครับ แล้วก็โค้ชฉอชิง มีข้าวหลามตัดนะครับ ตรงกลางนะครับ โค้ชเฉลิมพลนะครับ มีทั้งหมด สี่ตัวนะครับ สี่ทิศเลยนะครับ แล้วก็มีฉอชิงด้านบนนะครับ สวยงามและหายากนะครับ เนื้อนวะนะครับ นวะออกแดงนะครับ เก่าและหายากครับ หลวงพ่อทวดเตารีดใหญ่พิมพ์ เอ ปีศูนย์ห้าครับ เนื้อโลหะเก่าแห้งมากๆนะครับ ประสบการณ์สูง ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อทวดวัดปราสาทปีศูนย์หกนะครับ สามเสนกรุงเทพครับ โรย โรยผงเก่านะครับ มีรูเสียบเดิมนะครับ เนื้อแห้งมากๆนะครับ เนื้อขาวครับ หลวงพ่อทวดวัดปราสาทบุญญาวาสสามเสนกรุงเทพนะครับ ปลุกเสกพิธีใหญ่ปีศูนย์หก ก็จะมีหลายเนื้อนะครับ หลายสีนะครับ เนื้อขาว เนื้อแดง เนื้อเทาครับ สภาพเก่าๆเดิมๆนะครับ งดงามนะครับ หลวงปู่ทวด วัดช้างให้ครับ วัดออกวัดปราสาทสามเสน เนื้อเก่าแห้งมากนะครับ ท่านใดหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ เกจิดังๆทั้งนั้นนะครับ มาปลุกเสก หลวงปู่โต๊ะ หลวงพ่อเกษม เจ้าคุณโน หลวงพ่อเงินวัดดอนนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญหลวงพ่อโสธรนะครับ เหรียญรูปอาร์มสองสี่หกศูนย์ครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ผิวสวยงามนะครับ ยอดนิยมครับ เหรียญหลวงพ่อพุทธโสธร จังหวัดฉะเชิงเทราครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ นานๆมาทีนะครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ เหรียญหลวงพ่อพุทธโสธรครับ ยอดนิยมนะครับ ต่อกันด้วยเหรียญพระประจำวันนะครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สองสี่เก้าห้า เป็นพิมพ์วันศุกร์นะครับ องค์นี้นะครับ เหรียญพระประจำวันศุกร์ เสริมดวงหนุนดวงนะครับ ยอดนิยมนะครับ เหรียญเสมาครับ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบา เหรียญพระประจำวัน ท่านสร้างไว้ครบทั้งเจ็ดวันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหูเชื่อมเก่า หลวงพ่อจาดครับ สองสี่เก้าห้า เผื่อเจอลูกศิษย์นะครับ อยากได้ไปใช้ไปบูชาติดต่อกันเข้ามานะครับ ต่อกันด้วยหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เหรียญเนื้ออัปปาก้านะครับ สองสี่เก้าเก้า ครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลังสิงห์ เหรียญบางมากนะครับ ป้องกันพยันตรายทุกอย่างนะครับ หลังสิงห์นะครับ เนื้ออัปปาก้าครับ เกจิชื่อดังจังหวัดอยุธยาครับ วัดหน้าต่างนอก สภาพยังสวยนะครับ คลาสสิกครับ หลวงพ่อจง ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับ สวยๆงามๆนะครับ เข้มๆ เนื้อน้ำตาลเข้มๆนะครับ มีปิดทองเก่าด้านหลัง ใส่ตลับมาแบบนี้นะครับ พระเก่ายอดนิยมนะครับ พระสมเด็จจิตรลดาครับ เปิดให้ชมชัดๆนะครับ เนื้อสวยเข้มมากนะครับ พระสมเด็จจิตรลดายอดนิยมนะครับ ยุคแรกๆนะครับ สวยงามและมีเสน่ห์สุดๆนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ เนื้อน้ำตาลเข้มๆครับ พระสมเด็จจิตรลดายอดนิยมนะครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับ เนื้อเก่าสวยงดงามครับ ต่อกันด้วยเหรียญรอห้านะครับ เสด็จพ่อรอห้านะครับ ช้างสามเศียร เหรียญเงินนะครับ ยุคเก่าโบราณขอบกระบอกครับ หนาสวยนะครับ ด้านหลังเป็นช้างสามเศียรนะครับ รอสอหนึ่งสองเจ็ด ที่ระลึกนะครับ สวยงามและหายากมากนะครับ เหรียญพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ เนื้อเงิน สร้างไว้เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วนะครับ ต่อไปก็เป็นพระชัยหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดนครปฐมรศหนึ่งหนึ่งแปด เนื้อสำริดจำปานะครับ ออกแดงนะครับ จะมีรอสออยู่ใต้ฐานนะครับ หนึ่งหนึ่งแปด ครับ พระชัยยอดนิยมนะครับ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว จังหวัดนครปฐม สวยเดิมนะครับ รอยหล่อช่อนะครับ ผิวแดงมันเทศครับ หลวงปู่บุญนะครับ พระชัยวัดนะครับ รอสอหนึ่งหนึ่งแปดครับ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะครับ สองหน้านะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะครับ หนาเก่าสวยครับ เหรียญหล่อโบราณเก่า ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ เหรียญหล่อสองหน้า สุดยอดประสบการณ์สูงครับ หลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลาครับ สวยงามมากนะครับ ชื่นชอบและสนใจไม่ควรพลาดนะครับ อีกหนึ่งรายการนะครับ สายนครปฐมนะครับ หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก เหรียญหล่อพิมพ์ซุ้มกอนะครับ ประมาณปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กว่าๆครับ ท่านใดหาอยู่หรือสนใจนะครับ เหรียญหล่อสายเหนียวยอดนิยมนะครับ เมืองนครปฐม เป็นเหรียญหล่อเนื้อทองผสมนะครับ องค์นี้นะครับ สภาพยังสวยครับ ท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อทา วัดพเนียงแตกครับ พิมพ์ซุ้มกอนะครับ เป็นเหรียญหล่อยอดนิยมรุ่นแรกของท่าน สภาพยังสวยครับ ของเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ มาชมพระเบญจภาคีกันบ้างนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรเนื้อเก่าจัดและโบราณนะครับ เนื้อแห้งสุดๆครับ ละเอียดหนึบนุ่มนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรองค์ที่หนึ่งนะครับ ได้เก่าได้สวยได้ธรรมชาตินะครับ พระซุ้มกอยอดนิยม มีแร่ดอกมะขามนะครับ สมบูรณ์นะครับ ยอดนิยมมากครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชรองค์ที่หนึ่งนะครับ มีเข้ามาสอง สองรายการนะครับ พิมพ์มีกนกนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สอง พระซุ้มกอยอดนิยมครับ องค์ที่สอง องค์นี้มีคราบความเก่านะครับ ตามซอกนะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ เนื้อละเอียดมากครับ พระซุ้มกอองค์ที่สอง สวยงามสุดๆนะครับ มีแร่ดอกมะขามเก่า มีแล้วไม่จนนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พระซุ้มกอองค์ที่สองครับ ต่อไปก็เป็นพระผงสุพรรณนะครับ เนื้อเขียวโบราณนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อเขียว พบเจอได้น้อยมากนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์หกสอง ศูนย์หนึ่งเจ็ด หกเจ็ดสี่สอง ครับ เป็นเนื้อโบราณนะครับ เนื้อหยกนะครับ พระผงสุพรรณกุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เนื้อหยกลงรักปิดทองเก่าครับ หรือสุพรรณยอดโถนะครับ ที่ชาวบ้านเรียกกันนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว สวยลึกคมชัดนะครับ ปิดตาหลวงพ่อแก้วยอดนิยมนะครับ วัดเครือวันครับ หลังแบบ จบที่เนื้อสังเกตที่เนื้อนะครับ เก่าโบราณนะครับ เป็นร้อยปีนะครับ พระปิดตาเนื้อแห้งๆเก่าๆ น้ำหนักเบานะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักลงรักปิดทองเก่าครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ ยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ ยุคโบราณนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ ความเก่า ต่อไปก็เป็นพระปิดตาวัชนะสงครามนะครับ เนื้อแดงนะครับ หายากสุดๆครับ พระปิดตายุคโบราณนะครับ วัชนะสงคราม ดังคู่กันมากับพระซุ้มเถาวัลย์เลื้อยนะครับ งดงามมากๆครับ ศิลปะนะครับ เนื้อแดงๆเก่าๆ ต่อกันด้วยหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด รุ่นประสบการณ์สูงนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ด ครับ ภาพเก่าสวยงามนะครับ นานมาทีนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับ สองสี่เก้าเจ็ด หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน เนื้อแห้งๆเก่าๆ ประสบการณ์สูงครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ท่านที่ชื่นชอบสนใจรายการไหนนะครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาเนื้อผงโบราณนะครับ สุดยอดพระปิดตาหลวงพ่อภูวัดอินทร์นะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ อายุร้อยกว่าปีนะครับ เนื้อหามวลสารความเก่าใกล้เคียงกับวัดระฆังและบางขุนพรหมนะครับ หลวงพ่อภูวัดอินทร์นะครับ กรุงเทพครับ มีลักนะครับ รอยลงลักเก่า แต่เนื้อในนะครับ เก่าสุดๆนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ พระปิดตายอดนิยมครับ เมตตามหานิยมสุดยอดนะครับ ต่อไปก็เป็นวัดพับนะครับ ตุ๊กตาเล็กครับ เนื้อสวยเก่าและสมบูรณ์นะครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กวัดพับ ประสบการณ์สูงนะครับ หลวง สังฆราชสุกไก่เถื่อนนะครับ สร้างไว้นะครับ ตุ๊กตาเล็กคาบเก่าสวยงามนะครับ กุวัดพับ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ นางพญาใบข้าวนะครับ สวยงามและหายากครับ เนื้อละเอียดหนึกนุ่มนะครับ ตามตำรานะครับ เนื้อสวยเดิมครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ พระฝากุนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระนางพญาพิมพ์นี้นะครับ ไม่ตัดปีก มีเนื้อหามวลสารเก่าโบราณร้อยกว่าปีนะครับ พระนางพญาพิษณุโลกครับ เนื้อดินนะครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยพระปิลันซุ้มพิมพ์ซุ้มครอบแก้วนะครับ วัดระฆังนะครับ ไขขึ้นเต็มนะครับ งดงามนะครับ เนื้อออกเหลืองนวลนะครับ สุดยอดหายากนะครับ พระปิลันเนื้อขาวครับ พิมพ์ยืนซุ้มประตูครับ ติดต่อกันเข้ามานะครับ ท่านใดชื่นชอบรายการไหนนะครับ รายการพระเครื่องยอดนิยม อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ครับ ของเด็ดๆเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม